Hi guys, this is my channel ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thenene นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปปฐมนิเทศเฟชชี่ปี1ของม.กรุงเทพ ซึ่งคณะที่เราเรียนนะคะ ก็คือคณะดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์สาขาภาพยนตร์นั่นเอง ถ้าให้เรียกสั้นๆง่ายๆนะคะ ก็คือเด็กฟิล์ม ซึ่งปฐมนิเทศเนี่ยเขาก็จัดทั้งหมด 4 วันด้วยกันนะคะ ก็จะมีวันที่ 6 7 8 9 นะคะ ของเราก็จะเป็นวันที่ 7 นะ แล้วก็วันที่ 9 จะพิเศษมากๆ เพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตในมอนะคะ ทางเราก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะเก็บ footage มาฝาก ตอนนี้จะต้องรีบออกเดินทางแล้ว เพราะว่ารังสิตรถติดมาก โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางกันแหละ เดี๋ยวไปเจอกันที่มอนะคะ
แล้วเราก็เดินไปนั่งแท็กซี่กับเพื่อนๆ เป็นเพื่อนใหม่ที่เราเจอกันไม่กี่ครั้ง แต่ก็นั่นแหละ พวกเราก็มาถึงมอกันในที่สุด แล้วพวกเราก็ยืนรอรถเพื่อนั่งไปกินข้าวที่หน้าตึกนิเทศกัน ตอนกินข้าวพวกเราก็คุยเล่นกัน ละลายพฤติกรรม แชร์เรื่องของตัวเอง ให้พวกเราเริ่มสนิทกันมากขึ้น
แล้วพวกแกไปอยู่ในลุมพินีตั้งไกล
ทำไมอ่ะ เพื่อนเยอะอ่ะ
เขากำลังบอกว่ามึงไม่มีเพื่อนอ่ะ
เปล่า
ตึง สปายถ่ายรูปกัน BUDC
และก็แอบมาแวะถ่ายรูปที่ตึกคณะซะหน่อย
สวัสดีครับ เพื่อนเนเน่ครับ แค่นี้นะครับ
มึงเก่งจังอ่ะ วันนี้ท้องฟ้าสวยสุดๆ แจ่มใส
หน้าคณะตอนรถชนอะนั่งกำเล็บอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่งหลุด
แล้วพวกเราก็นั่งรถรางกันไปที่ตึก A3 เพื่อไปที่จุดนัดหมาย
ไปนั่งรถราง ไปตึกเท
พอมาถึงตึก A3 พวกเราก็ต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 2 ซึ่งก็เป็นจุดลงทะเบียน รับป้ายชื่อ รับข้าวกล่องน้ำดื่ม นี่ก็ได้ป้ายชื่อมาแล้ว แล้วก็เข้าไปฟังปฐมนิเทศใน Diamond Hall จะมีพี่ๆมาต้อนรับหน้าประตูแบบนี้เลย น่ารักมากๆ พี่ๆก็ขนอุปกรณ์มาโชว์เพียบ แล้วก็จะบอกว่าเพื่อนๆในคณะเยอะมาก จำชื่อจำหน้ากันไม่ได้แล้วนะ แต่ก็ไม่รู้แหละ ขอ IG ไปก่อนละกัน
ที่เป็นหนึ่งอย่าง
เป็นแบบจุด
Make friend แล้วหนึ่ง
ซึ่งการปฐมนิเทศก็จะมีการแนะนำทุกอย่างที่เด็กปีหนึ่งควรจะรู้ทั้งหมด คณบดีของคณะก็ได้ส่งวิดีโอมาทักทายพวกเราชาวปีหนึ่ง อาจารย์ในคณะก็มาแนะนำตัวทำความรู้จักกัน และก็พูดถึงหลักสูตรที่สอนว่าเป็นยังไงบ้าง และก็อะไรบ้างที่พวกเราจะต้องเจอเมื่อเรียนในคณะนี้ มีคลิปวิดีโอแนะนำการใช้บัตรนักศึกษาในการทำอะไรต่างๆในมหาวิทยาลัย อย่างเช่นการจองห้อง ยืมอุปกรณ์
ไปเลยไหม อย่างแรกทุกคนจะมีโปรไฟล์บัตรนักศึกษาเป็นของตัวเอง
และก็มีกิจกรรมนันทนาการละลายพฤติกรรมคั่นระหว่างด้วย
2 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
มีดนตรีอยู่ในหัวใจ
ให้นักศึกษาเรียนรู้เป็นแบบจริง จากอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานในอุตสาหกรรม แล้วก็จะมีนักศึกษาที่เรียนทำ post production พวกนี้แล้วก็รับงานทำในระหว่าง
ใครหิวก็กินข้าวไปฟังไปได้ด้วยนะ นั่งฟังมาหลายชั่วโมงแล้วก็มีท้องร้องกันบ้าง ขอแอบกินซะหน่อยละกัน แล้วก็ปิดท้ายกิจกรรมด้วยให้รุ่นพี่ในคณะหรือแต่ละชมรมกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยมาแนะนำตัวประชาสัมพันธ์ตัวเอง
งานจบแล้วเป็นไงบ้าง
จอยมากครับสนุกมากรุ่นพี่ที่แคร์ดีที่สุด
รุ่นพี่น่ารักมากเนาะ
น่ารักมากค่ะ สนุกมากๆเลย joy มากๆแล้วก็ง่วงนอนมาก แอร์เย็นมาก คนเยอะมาก
พวกเราชาวแก๊งก็พากันไปบุกร้านบิงซูข้างมอ เพราะว่าหิวกันสุดๆ บอกเลยว่ากินกันจุกมาก แล้วพวกเราก็สนิทกันมากขึ้นด้วย ถ้าดูคลิปนี้อยู่ห้ามเลิกคบกันนะ เข้าใจไหม
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็วาร์ปมาวันที่ 9 เลยนะคะ วันนี้มีคอนเสิร์ตอย่างที่บอกไปนะ จะเป็นคอนเสิร์ต 5 มหาวิทยาลัยนะคะ จะเป็นของม.กรุงเทพธรรมศาสตร์เกษตร มศว แล้วก็ม.รังสิตนะคะ ซึ่งจัดที่ม.กรุงเทพลานวงกลมคณะนิเทศนะคะทุกคน มีตั้งแต่ 4 โมงยันเที่ยงคืนเลย แต่ว่าเราอาจจะไม่อยู่ถึงตอนนั้น
เราอยู่ถึง4 ทุ่มพอ
เอออะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ
หน้างานก็จะมีรถ food truck ขายอาหารขนมน้ำดื่มเพียบเลย ตอนนี้ก็นั่งรอเพื่อนๆคนอื่นที่กำลังมา ไอเราก็มาถึงเร็วไง เลยมานั่งจองที่ไว้ให้ก่อน ส่วนอันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ผู้ใจดีที่ทำให้คอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นมาได้
วันนี้ขอต้อนรับน้องๆทุกคนครับเข้าสู่งาน The Circle Music Festival
เพื่อนๆแก๊งเราก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว งานก็กำลังจะเริ่มพอดี วงดนตรีวงแรกก็เริ่มขึ้นแสดง นักร้องนำน่ารักมากๆ เสียงเพราะสุดๆ เลือกเพลงได้ตรง taste เรามาก
และคนที่หล่อที่สุดในวงนะครับ มือกลองของเรานะครับ เบสนะครับผม
เห็นแต่ด้านหลังยังรู้เลยว่าหล่อ
นั่งฟังเพลงไปสักพัก เอ๊ะ ทำไมท้องฟ้ามันครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก เอาไงดีนะ แต่เรามันตัวแม่อยู่แล้ว ไม่ต้องแคร์ เล่นคอนต่อแบบเชิดเลิศเกิน แล้ววงที่สองก็คือเล่นต่อแบบตัวพ่อ และแก๊งนั้นก็ยังคงลุกขึ้นเต้นเหมือนเดิมอ่ะเลิศ
ขอมาซื้อของกินนะคะ
พวกเราก็ได้เคบับกับเฟรนช์ฟรายกลับมานั่งทานกัน จู่ๆท้องฟ้าก็โปร่ง นกบินว่อนเป็นฝูงเลย เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ แก๊งเดิมตรงนั้นคราวนี้พากันลุกขึ้นเต้นยกกลุ่มเลย เรียกได้ว่าเต้นเผื่อคนทั้งลานไปเรียบร้อยแล้ว
รอไปถึงเมื่อไร ดังกว่านี้ ต้องรอไปถึงเมื่อไร สุดยอด
พอเริ่มค่ำเหมือนกลัวคนดูง่วง วงนี้ก็เลยเหมือนมาปลุกคนดู บอกเลยว่าโคตรจะมันแสงสีเสียงกระหึ่มมาก หัวโยกสะบัดอะ วงอื่นๆก็ขึ้นตามกันมาเรื่อยๆ ไม่ต้องได้พักค่ะคืนนี้
ตอนนี้เราก็คือมาถ่ายรูปเล่นแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
เพื่อนที่เรียนโฆษณาชวนมาถ่ายรูปหน้างาน เราก็ถือโอกาสมาเดินเล่นไปในตัว พอถ่ายรูปแล้วก็มีเสียงดนตรีคลอคอ แล้วก็เป็นตอนกลางคืนอากาศเย็นๆ feel ดีมาก แล้วรูปก็ออกมาสวยด้วยนะ พอเริ่มดึกๆก็จะมีคนดังขึ้นมาร้องเพลงเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย
ทุกคนจะบอกว่าตื่นเต้นมาก
และในค่ำคืนนั้นเนเน่ก็ขับรถกลับหอนอนเลยค่ะ จะบอกว่าสนุกมากๆ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนเลย น่ารักมาก friendly สนิทกันไวสุดๆ หลังจากนี้ก็พากันแบกไปเรียนด้วยนะ ลุยไปด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันจนจบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย
ยืนรอรถ ช่ำๆไป เดี๋ยวเราไปจอยกัน อุ้ยมึงเหมือนปอกคอหมาเลย
ห้อง
ครบ ไม่รู้อะสนุกอย่างเดียว
สวัสดีครับ ผม จันโอชา
เอ้ย อะไรเนี่ย
ผมจันประหยัดจันโอชา เฮ้ยสวัสดี ดูอะไรกันอยู่อะ
เป็นอะไร